สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
บกนะ
ฮะ
ไม่กำบกไม่ได้ละ
เอาหลุดลงมาแล้วด้วย อืมเกือบ
มันมีฝั่งขวาด้วยไอ้ฝั่ง เนี้ย
Watch out!
อ้าวแพนด้า อุ้ยสวยสองคนหลังเลย
ช่วยได้บ่
ไม่ได้ใช่ได้
ปืนมีอยู่สามสิบนัด
อ่าฮะนี่มีหกสิบมียาน้ำไหม
มี
ขอบคุณครับเอาไงกับตี้นี้ดี
ซานต้องอ้อมซานต้องอ้อมมาทางพี่อ่ะ จะขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอระวังโดนนะเว้ย
ตรงไหน
อ๋อ ชั้นบน ชั้นสาม น็อกเข้ามาแล้วสามชั้นหนึ่ง ซ้ำมันยัง
Watch out!
มันต้องเหลือตัวหนึ่งนะ
ไปกันดีกว่าปะ เพิ่งตกอ่ะ
ไปเดี๋ยว
นี่ไงนิวอันเนี้ยประโยชน์การพัฒนาด้าน
อีเมน อีไม่คุยกับเรา
เฮ้ยซันเรามีสกูตเตอร์เอ้ยไม่ใช่เวสป้า
เขียวปะ
ฮะ
ที่
กระสุนเขียว
มีมีร้อยแปดสิบ
เนี่ยตกข้างหน้าเราเลยเนี่ย
เออทำ airdrop ตกสองอันเลยเหรอ
เอากระสุนก่อนเปล่า
อืมเอามาแบ่งกันดิ บนเขา ไหนเอ่ย เกะ อุ้ยไกลมากเลยจอดตรงนี้ละ
คือ เอ้ยไม่ ไม่จับบนเขาอะ
เสียงดัง งูเฝ้าหรือเปล่าวะเนี่ย สองคนข้างหน้า เอ้ยอะไรวะ น็อกปะที่พี่ยิงอ่ะ
ไม่ไม่
ตรงไหน
น่าจะเห็นหน้าพี่เอ้ยนี่ไง
หิน
ตาย
สวย เป็นอะไรเยอะ
อะไรนะ
เป็นอะไร
สวยไหม
อ๋ออืม
มันเอาไหม
ไม่ไม่มีสโคป ไปเอาเวสป้าดีกว่าปะ What
เอ้า เขาคือใครนะ
หมอฮูกดอทมายัง
อะไรนะ
ไปฝึกดอทมาแล้วยัง
โอ้ยังไม่ได้เล่นเลยมันต้องฝึกในเกม
ไปไหนถึงจะมีคนเนี่ยไปนะไอ้พอได้ปะ
ไปนั่น พาไดไม่รู้มีคนเปล่าขับไปเถอะเรามีรถ
ก็ไปน่านก็ข่าวเมื่อกี้ไง นั่นไงคนบอท
เฮ้ยเสียงคน
บอทบอท
เราควรหารถเปลี่ยนอะน้ำมันเราจะหมด
ขับมาไกลเหมือนกันนะ หมดแล้วนะมัน
อุ้ย
อ้าวคนเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้ขึ้นเลย ไอ้คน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 บ้านนี้
Watch out!
เที่ยวเหรอที่เห็นนะ
เฮ้ยเสียงคน คุณสี่
ทำไมยังมีบอทอ่ะ
ฮะ ไปหน้ามีคน เฮ้ย
Marked a location.
หมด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 
ฮะ เข้ามาครับ อ่ะอย่างนี้ก็ได้
แหม เลือกชุดผู้หญิงเลยนะสามสิบสอง ไม่ธรรมดาจริงๆ
ก็มีคนตีนี่ปะ
ทีนี้แหละสองตัว แต่เมื่อกี้เขายิงใครไม่รู้อะ นู่นไง
Marked a location.
พอ ผมยิงปืนนี้ไม่ค่อยน็อกเท่าไหร่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง หมดหมด
หมด
เอาพี่ลืมปิดไมค์เฮ้ย เปิดไมค์อยู่ โอ้กำลังเปิดไมค์เลยครับเพราะ ฮัลโหล ใครก็ได้ช่วยด้วยเออ ขอบคุณครับ
หืม What
หมดยังน้อง
ยังงูตัวหนึ่ง น็อก
ตรงไหนวะ เปิดไมค์ปุ๊บกูตายปั๊บ
ฮะหาย
ตายผ่านเปล่า ตาย เอ้าไหนอ่ะ อืมอย่าดิ้นสิ เนินต่ำ เฮ้ย น้องก็กำลังไปช่วย สวย เอ้าโอเวอร์ลอด
อย่าไปดีกว่ามึนละ
โอเค เจอกันคืนน้อง
นอน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายจุกรูจุกรู